นี่แต่แบบเขาหล่อมากนะน้องโพเนี่ย
โหขอบคุณครับผมหน้าเหมือนแม่ฮะหน้าเหมือนแม่
ผสมการผสมงาน
ประสบการณ์ประสบการณ์
แต่ที่ความพิเศษก็คือว่าสาวๆกรี๊ดมากเลยใช่ไหมคุณแม่
ผิดแน่นอน
ก็มีบ้างค่ะที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าคือแต่ว่าเขาไม่ได้กรี๊ดเพราะว่าเขาเป็นน้องโพลูกชาคริตหรืออะไรอย่างงี้นะคะเขาก็คือจะกรี๊ดแบบในลักษณะว่าเออน้องคนนี้เขาแบบเออหน้าตาดีนะอะไรอย่างเงี้ยใช
อืมอืม เออ ไม่ใช่ห่น้าตาดีอย่างเดียว
เป็นเหมือนว่ารุ่นพี่เอ็นดูน้องรุ่นน้องอะไรว่า
ค่ะ รุ่นพี่ ใช่ใช
แล้ว
เด็ก
่
พอคุยด้วยอ่ะเขามี
น้องคนนี้น่ารัก
ค่ะ
เสน่ห์ด้วยนะคุย
ค่ะ
อืม
กับเขาอ่ะ
ใช่ใช่
<laughs>
คุยกับเขาเขาคุยไม่หยุดเลยนะ
เขาพูดไม่หยุด
ใช่แต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นเหมือนกันมั้งแบบอย่างเนี้ยเรามีลูกกันหมดเนี้ยใช่ไหมคือบางครั้งเราเป็นห่วงกับพฤติกรรมบางอย่างแบบเอ้ยอยู่ที่โรงเรียนมันเป็นยังไงอยู่ที่บ้านมันทำไมมันทำมอนเหลือเกินมันเหลือเกินแต่พอไปคุยกับครูเป็นเด็กที่
เออมีเสน่ห์ อ่า
perfect มากเด็กดีมากเป็นคนที่รับฟัง
<laughs>
ไอเราก็แบบ
เอ
ใช่เหรอ
เขารู้ใช่ไหมว่าลูกเราคือเด็กคนเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
หรืออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นคืออะไรที่เขาแบบว่าเขารู้คือเขาจะรู้ว่าเขาต้องทำอะไรประพฤติตัวยังไงแต่พออยู่ที่บ้านมันเป็นเหมือน
อืม
safe zone เขาปล่อยจอย
เขาก็ปล่อยเต็มที่
ใช่
หล่อก็หล่อใช่ไหมเรียนก็ด
ศิลีปะก็ดี
กิจกรรมล่ะกิจกรรม
กีฬาเอาไหม
เออ
ก็ว่ายน้ำตอนนี้ก็เป็นแข่งอยู่ก็เป็นอยู่คลับว่ายน้ำก็อันนี้ก็แม่เขาก็เป็นคนที่แบบว่าบิ้วมา
ใช่
อืม
คือเราต้องบอกอย่างนี้ว่าคือเหมือนกับว่าเราอ่ะไม่ได้ให้ลูกเรียนไปซะทุกอย่างแต่เราอ่ะลองให้เขาทำพอลองให้เขาทำแล้วเราก็จะดูว่าเขาอ่ะศักยภาพเขาไปทางไหนได้
อืม อืม
อย่างล่าสุดก็คือว่ายน้ำอย่างที่ทุกคน
อืม
ครับ
รู้ก็คือเราเหมือนกับว่าเขาจะทำไม่ได้แต่พอไปถึงสนามแข่งเนี้ยระดับประเทศอย่างเงี้ยเขาก็คว้าเหรียญมาให้ได้ซึ่ง
อืม
อืม
แบบซึ่งเขาก็มีความตั้งใจและโฟกัส
โอ้ก็จริงจังเนาะ
ใช่ ซึ่งเขา7 ขวบเองบางทีเราก็สงสารเขาแต่ก็คือ
อืม
เออ
เพราะว่าว่ายล่าสุดคือว่ายสระ100 เมตรสระ50 เมตรแล้วเขาแข่ง100
อืมอืม
เมตรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ทำได้
อืม
คือ support ในสิ่งที่เขาชอบเหมือนอ่ะเขา
เออ ใช่
เออ
ชอบดนตรีแล้วก็เราก็คิดว่าให้เรียนแม่ดนตรีเลยก็คือไปเรียน
ใช่
ฮะ
เปียโน
อ่ะ
อ่า
เพื่อที่มันจะได้เก็บตัวโน้ตแต่ว่าสุดท้ายอีกหน่อยเขาจะ
ใช่
apply ตรงโน้ตตรงเนี้ย
อ่า
อ่ะ
ไปเป็นกีตาร์ไปเป็นอะไรก็สุด
เอาไปใช้อย่างอื่นอ่า
ใช่
แล้วแต่เขาอย่างน้อยเขาก็ได้ม
ใช่
พื้นไว้มีพื้นไว้
ีลิ้นใส่ไว้ในลิ้นชักสมองแล้วตอนนี้ก็มีเต้น
ใช่มีพื้นไว้ค่ะ
ชอบ
อืม
ฮะมีเต้นอีก
เต้นชอบ
เขาชอบเต้น
ชอบ T-pop T-pop T-pop
โอ้โห
ที่พอ
T-pop
โอ้มีวงไหนลูก
ใช่
คุณมัน
มีวงไหนเป็นพิเศษไหม
โพ
อ่า
เร็ว
เออวงบัสวงบิ๊กแบง
บิ๊กแบ
แบ
งบัส
งบาส
บาสบิ๊กแบ
ใช่
เออ
ง
โชว์ได้ไหม
โชว์ได้ไหมลูก
นิดนึงได้ไหม
อ่าไปอ่า
ได้ไหม
โชว์ลุง
นิดนึง
เล่นไม่เป็น
อ้าว
เต้นไม่เป็น
แต่เขาเต้นเต้นใช่ไหม
เขาเต้นค่ะ
เดี๋ยวไว้ส่งฟุตให้เดี๋ยวไว้ส่ง
เออ
<laughs>
ตีท้ายครัว